วันนี้ที่ผมมานะฮะผมไม่ได้มาใน ฐานะของ คนที่เลือกข้าง แต่วันนี้ผมมาเนี่ยนะที่ผมมีจุดยืน เรื่องของความเมตตาและความยุติธรรม อย่างที่ท่านอาจารย์สมชายบอกว่ามนุษยธรรมคือธรรมะของมนุษย์ ถ้าใครไม่มีธรรมะนี้ก็คงไม่ใช่มนุษย์คริสเตียนเราถูกเลนที่สอนกันทั้งโลกเลยนะฮะ ในมุมมองของเรื่องของยิวที่ผิดเลนที่เราถูกสอนให้มองต้องยอมรับว่า ตลอด 2,000 ปีหลังปีคศ70 ที่อิสราเอลไม่มีแผ่นดินอยู่เขาแทบไม่มีความสัมพันธ์ในโลกนี้เลยจากประวัติศาสตร์ของเขาที่ผ่านมาเลนนี้เพิ่งถูกมาสวมใส่ เมื่อเกิดรัฐอิสราเอลเกิดขึ้นเลนนี้ถูกสอนให้คนทั้งโลกโดยเฉพาะในมุมของคริสเตียนผมขอมองในมุมของคริสเตียนในมุมคริสเตียนมองว่า ยิวคือฮีโร่ครับ มีขบวนการใส่ชุดข้อมูลนี้มาผมบอกว่าหนึ่งขบวนการนั้นคือขบวนการไซออนิสต์ยิวไซออนิสต์ที่เกิดขึ้น แล้วจนกระทั่งเขาสำเร็จในชาติรัฐอิสราเอลแต่การทำยังไงให้ดำรงชาติรัฐอิสราเอลยังคงอยู่ คืนก็ต้องเผยแพร่ชุดข้อมูลความรู้เหล่านี้ออกไป และที่ใกล้เคียงกับยิวมากที่สุด คือโลกของคริสเตียน ในพระธรรมปฐมกาลบทที่12ข้อที่3นี่คือข้อหลักที่เขายกขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นมีอีกหลายข้อ เป็นพระสัญญาที่พระเจ้าทรงทำสัญญากับ ท่านอับราฮัม ว่า ถ้าใครอวยพรเจ้าเราจะอวยพรเขา ใครสาปแช่งเจ้า เราจะสาปแช่งเขา ขบวนการไซออนิสต์ยกข้อนี้มาครับ และมาใช้ในการขยาย เพื่อสอนคริสเตียนทั้งโลก ว่า จงอวยพรอิสราเอลเห็นไหมเขาตั้งรัฐชาติเองเสร็จ นี่เสร็จตามสัญญาของพระเจ้าว่าเขาจะกลับมานี่คือคณาอันที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมไว้ ชุดข้อมูลความรู้นี้เผยแพร่ ไม่เคยมีเผยแพร่มาก่อนหน้านี้ เรากลับไปสืบได้ผมในฐานะนักวิชาการคริสเตียนผมก็สืบไม่มีครับ แม้กระทั่งโลกของคาทอลิกก็ไม่มี แต่หลังการเกิดชาติรัฐอิสราเอลเกิดขึ้น เมื่อเกือบ80 ปีที่แล้วชุดข้อมูลความรู้นี้ถูกเผยแพร่ไปทั้งโลก และผมต้องยอมรับผมโตมาในคริสตจักรผมถูกปลูกฝังเรื่องนี้ กลับมาในประเทศไทย คริสเตียนไทยเรา ผมบอกเกินครึ่งครับ ที่ผู้ใช้พระเจ้าณปัจจุบันเทศนาสั่งสอนในคริสตจักร โดยการมองว่ายิวคือฮีโร่ ใช้คำพูดว่ายิวหรืออิสราเอล คือพี่แห่งความเชื่อ คริสเตียนเราคือน้องแห่งความเชื่อ น้องต้องอวยพรพี่ตามพระสัญญาของพระเจ้าที่ทำกับอับราฮัมไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่12ข้อที่3และอื่นๆอีกมากมายที่เขาพยายามจะยกมา ดังนั้นเนี่ยเลยทำให้เวลาเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับอิสราเอล คริสเตียนเราพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะอธิษฐานเผื่อพร้อมที่จะอวยพร ไม่ต้องอะไรฮะณปัจจุบันผมสะท้อนว่า มีการเคลื่อนไหวในประเทศไทยอยู่2กลุ่มหลักๆกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม คนไทยรักอิสราเอล แต่ก่อนมีเพจมี Facebook ตอนนี้เขาพยายามตบซ่อนเข้ามาแล้ว หลักๆคนไทยและอิสราเอลแต่หลักๆคนที่อยู่ในกลุ่มเครือข่ายนี้คริสเตียนครับ ไม่ใช่คนไทยพุทธนะฮะ กลุ่มที่สอง มีการจัดงานออกงานเอิกเกริกมาเป็น10 ปีแล้วคือกลุ่มอาลียาประเทศไทย อาลียาคืออะไรอาลียามีทั่วโลกครับอาลียาคือเป็นมูลนิธิเป็นกลุ่มที่ระดมเงินทุนเพื่อนำอิสราเอลกลับคืนสู่บ้านของเขาคือคณาอัน เขาต้องการเงินเหรอจริงๆยิวเลอะรวยมากมายอย่างที่ท่านอาจารย์ดร.ชัยบอกรถชายรวยมหาศาลแต่เขาทำอาลียาเพื่อเป็นการพรอพากันดาด้วยต้องการบอกว่าคุณต้องอวยพรอิสราเอลคุณต้องบริจาคเงิน เพื่อให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จนำพี่แห่งความเชื่อของพวกเรา กลับคืนสู่แผ่นดินของเขา จริงๆกลับคืนมาตั้งนานแล้ว เงินเขาก็มีเยอะ ทุกวันนี้เพิ่งจัดงานเมื่อพฤศจิกายนล่าสุดนะเมื่อปีที่แล้ว กลุ่มคนดำเนินการอาลียาคือ คริสเตียน ทำให้เราเห็นว่า กลุ่มขบวนการเหล่านี้มีการจัดตั้งอย่างเป็น องค์กร นะฮะมีความ เข้มแข็งแล้วก็มีความหลากหลาย นี่คือสิ่งที่ปรากฏในโลกของคริสเตียน แล้วผมกำลังจะบอกว่า ชุดข้อมูลความรู้เรื่องของการอวยพรยิว ส่งผลไปถึงทั้งโลก ไม่ใช่แค่คริสเตียนกลุ่มเล็กในประเทศไทยเราจะเห็นถึงเรื่องของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีความเป็นอันเดียวกันกับอิสราเอล และทำให้ คนทั่วไปทั้งหมดนะฮะโดยเฉพาะในทางคริสเตียนเราแยกไม่ออกครับระหว่างรัฐอิสราเอลกับอิสราเอลในพระคัมภีร์ คนละเรื่องกันเลยอิสราเอลพระคัมภีร์ DNA ปัจจุบันอิสราเอลที่อยู่ในประเทศอิสราเอลปัจจุบันเป็นยิวอัคคิสนาซีที่มีเชื้อสายเยอรมนิก นะฮะเป็นฝรั่งมียิวรัสเซียที่เป็นรัสเซียตาเหมือนท่านปูตินเลย นะฮะไม่ได้เกี่ยวกับอิสราเอลในพระคัมภีร์ที่เป็นเชื้อสายของอับราฮัมอิสักยาโคบ แต่ชุดความเชื่อนี้ทำให้คริสเตียนเวลาเราพูดถึงอิสราเอลปุ๊บเราเห็นอิสราเอลนี้โอ้ พี่แห่งความเชื่อโอ้เป็นคนที่อยู่ในพระคัมภีร์เราอ่านอยู่เนี่ย พระคัมภีร์อิสราเอลอิสราเอลในพระคัมภีร์โอ้คือรัฐอิสราเอลปัจจุบันนั่นหมายความว่ารัฐอิสราเอลทำอะไรก็ไม่ผิด แม้เราจะรู้สึกว่าพี่น้องในปาเลสไตน์ที่มีทั้งคริสเตียนที่มียิวมีหลากหลายไม่เกี่ยวศาสนาถูกกระทำย่ำยีต่าง เขาก็จะมองว่าทุกคนในโลกนี้ก็ลำบากเหมือนกันหมดอิสราเอลสร้างภาพตัวเองไม่ทำให้ตัวเองเป็นที่น่าสงสารแต่เขายกระดับมาตัวเองนั้นเป็นตัวอย่างแห่งพระสัญญาในพระคัมภีร์ แล้วเป็นสิ่งที่บรรดาคนที่เป็นคริสเตียนต้องช่วยเหลือพวกเขา นี่คือเลนส์ที่มันบิดเบี้ยว และผมบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ได้เพิ่งถูกทำแต่ทำมาอย่างต่อเนื่อง ถูกสอนในคริสตจักรอย่างเรื่อยๆแม้ว่าจะไม่ได้สอนโดยตรงแต่ในชุดคำสอนต่างๆจะไม่กล้าแตะต้อง อิสราเอลแล้วเรื่องนี้เราจะเห็นถึงว่าทำไมคริสเตียนเงียบมากอันนี้ผมไม่ได้ไปพูดถึงโลกของคาทอลิกนะฮะซึ่งปัจจุบันอาจจะยาวเพราะว่าเพิ่งตั้งโป๊ปองค์ใหม่มานะครับเอาเป็นว่าถ้าในโลกของคริสเตียนโปรเตสแตนต์แล้วถ้าผมเคยบอกไปแล้วว่าในอเมริกาโปรเตสแตนต์มีถึง 40% จากประชากรทั้งหมดท่านจะเห็น โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐปัจจุบัน ให้ความช่วยเหลือต่อรัฐชาติอิสราเอลอย่างเป็นอันหนึ่งเดียวกัน ต่อให้ปูตินจะไม่สามารถจะยึด ยูเครนได้แต่อิสราเอล จะต้องทำงานเขาให้สำเร็จและใครห้ามรังแกเขาเราจะเห็นถึงความแข็งกร้าวของ อิสราเอลณปัจจุบัน ที่ยิ่งมีมากขึ้นเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นโปรเตสแตนต์ และเป็นสาย อวยพรอิสราเอลด้วยผมกำลังจะบอกว่าการตระหนักรู้ ในเรื่องของ ปาเลสไตน์เป็นอย่างไรพวกเรารู้ครับว่ามีความยากลำบาก พวกเรารู้ว่าในกาซาทุกอย่างเป็นหน้ากลองแต่สิ่งที่ทำให้คริสเตียนเราไม่เคลื่อนไหวอะไร เพราะถูกคำว่าอิสราเอลยังเป็นพี่แห่งความเชื่อ ยังเป็นฮีโร่แต่ผมไม่ได้เหมารวมว่าคริสเตียนทุกคนจะมีความเชื่อแบบนี้แต่ผมขอบอกว่าเกินครึ่ง และส่วนใหญ่จะเป็นครูอาจารย์ทั้งนั้น ซึ่งเป็นผู้นำแห่งความเชื่อไม่ใช่ระดับสมาชิกในคริสตจักรธรรมดา และคนที่เป็นหัวหน้าในกลุ่มเคลื่อนไหวในองค์กรไม่ว่าจะเป็นอาริยาซึ่งมีองค์กรจัดตั้งอย่างชัดเจนเป็นผู้นำคริสเตียน เป็นครูบาอาจารย์ ที่ผมรู้จักทั้งนั้น นะฮะดังนั้นเวลาผมพูดอะไรออกไปประมาณนี้ เจอตอนต่อหน้าเราจะไม่คุยเรื่องอิสราเอล แต่ท่านเหล่านั้นก็จะรู้ว่าผมมีจุดยืนของผมนี้บอกว่าผมมาในวันนี้ผมมีจุดยืนผมอยู่บนความถูกต้องตามพระคัมภีร์ว่าอิสราเอลปัจจุบันไม่ใช่อิสราเอลในพระคัมภีร์รัฐบาลอิสราเอลไม่ใช่ตัวแทนของอิสราเอลในพระคัมภีร์ เขาคือมนุษย์คนหนึ่ง ผมยอมรับเหมือนกันมีรัฐชาติอิสราเอลแต่ผมไม่ยอมรับว่าเขาเป็นพี่ชายแห่งความเชื่อ จะเป็นที่ความพี่ชายแห่งความเชื่อยังไงในเมื่อพฤติกรรม มันเป็นสิ่งที่เห็นชัดอย่างตรงไปตรงมาเขากำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผมไม่ต้องบอกว่าใครก็ได้แต่เขากำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่นี่คือสิ่งที่ผมกำลังมานำเสนอแล้วกำลังบอกมุมมองว่าคริสเตียนทั้งโลก เพิกเฉยต่อปาเลสไตน์เพิกเฉยต่อกาซาเพราะเรากำลังถูกสวมใส่เลนส์ที่ผิดและเลนส์นี้ยังมีอิทธิพลอยู่ในโลกคริสเตียนปัจจุบันผมพูดไปอย่างนี้ ก็เดี๋ยวจะมี กลุ่มคนที่เป็นสาย อวยอิสราเอลเราเรียกว่าคริสเตียนไซออนิสต์ นะเรานิยามเขาอย่างชัดเจนอย่างนี้มาก ก็เดี๋ยวคงจะทำสิ่งที่โต้ตอบผมออกมาแต่ผมบอกว่าผมอยู่บนความจริง ผมไม่ได้มาอยู่ผมไม่ได้มาเปลี่ยนศาสนาผมไม่ได้ สวมหมวกของการที่เป็นเครือข่ายแต่ผมมาพูด ในมุมมองของผมมีจุดยืนของความเมตตาและความยุติธรรม นะครับ